เอเมนก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะค่ะวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็จะมาหนุนน้ำใจพูดคุยกันในพระคำของพระเจ้าและกันนะคะข้าพเจ้าจะใช้หัวข้อที่ว่าสมบัติล้ำค่าในมือเล็กๆนะคะสมบัติล้ำค่าในมือเล็กๆหรือนะคะพระเจ้ามองเห็น สมบัติล้ำค่าในสิ่งเล็กๆในชีวิตของเราที่มีทุกคนนะคะเราเป็นเหมือนภาชนะของพระเจ้าเป็นเหมือนภาชนะเปล่าภาชนะดินใช่ไหมคะพระเจ้าใส่สิ่งมีค่าลงในชีวิตของเราขอให้เรามองเห็นนะคะผ่านพระธรรมของพระเจ้าตอนหนึ่งในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อ5ถึง13นะคะยอห์นบทที่6ข้อ5ถึง13นะคะขออนุญาตอ่านนะคะบอกว่าในยอห์นบทที่6ข้อ5ถึง13พระเยซูทรงเงยพระพักตร์ขึ้นและทอดพระเนตรเห็นมหาชนมาหาพระองค์พระองค์จึงตรัสกับฟิลิปว่า พวกเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ที่ไหนพระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อจะทดสอบฟิลิปเพราะพระองค์ทรงทราบอยู่แล้วว่าพระองค์จะทรงทำอย่างไร ฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า200เดนาริอันก็ยังไม่พอซื้ออาหารให้พวกเขากินกันคนละเล็กละน้อยน้องสังเกตคำที่ฟิลิปพูดนะคะ200เดนาริอันก็ยังไม่พอซื้ออาหารให้พวกเขากินกันคนละเล็กละน้อยสาวกคนหนึ่งของพระองค์ชื่ออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรก็พูดว่านะคะที่นี่ มีเด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังบาเล่5ก้อนกับปลา2ตัว แต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากมายอย่างนี้ ดูถูกสิ่งเล็กน้อยมากเลยนะคะแอบดูถูกเลยนะคะว่ามันจะพออะไรกับสิ่งเล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยเนี่ยมันจะพออะไรกับคนต้อง 5,000 คนนะคะพระเยซูก็ตรัสว่าให้ทุกคนนั่งลงเถิดที่นี่มีหญ้ามากคนเหล่านั้นจึงนั่งลงนับผู้ชายได้ประมาณ 5,000 คน นะคะ แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงแจกจ่ายให้บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้นและให้ปลาด้วยตามที่เขาต้องการให้กินให้อิ่มเลยนะคะกินให้พอเลยกินให้เยอะเลยนะคะให้ปลาตามที่เขาต้องการเมื่อพวกเขากินอิ่มแล้วอิ่มกินเยอะมากนะคะแล้วพระเยซูตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงเก็บเศษอาหารที่เหลือไว้อย่าให้มีสิ่งใดตกหล่นพวกเขาจึงเก็บเศษขนมปังบาเล่5ก้อนที่เหลือหลังจากทุกคนกินแล้วใส่กระบุงได้12กระบุงเต็มเลยนะคะโอ้ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะพี่น้องเราจะมาดูด้วยกันนะคะในบทเรียนนี้นะคะจะเห็นว่า จุดเริ่มต้นของการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาจากเด็กเล็กๆนะคะฟังดีๆนะคะจุดเริ่มต้นของการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาจากมือเล็กๆของเด็กคนหนึ่งแล้วพระเยซูก็มองเห็นมือเล็กๆนั้นด้วยนะคะพี่น้องมีคำถามถามนะคะบอกว่าคิดตามนะคะในจำนวนคน 5,000 คนนับเฉพาะผู้ชายนะคะถ้ารวมแล้วรวมผู้หญิงและเด็กอาจจะหมื่นกว่าแน่ๆนะคะคุณคิดว่ามีเด็กเล็กๆคนนี้คนเดียวหรือไม่ที่มีขนมปังอยู่ในมือ ตอบในใจนะคะข้าพเจ้าเชื่อแน่เลยว่าไม่ใช่ เพราะว่าพวกเขารู้อยู่ว่าพระเยซูเสด็จมาและเขาได้ยินว่ามีฝูงชนมากมายติดตามพระองค์ไปแล้วเขาอยากฟังคำสอนเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็คงเอาขนมปังเนี่ยใส่ในย่ามของเด็กๆหลายคนไปหรือผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะเตรียมอาหารบางคนอาจจะไม่ได้เตรียมอาหารไปแต่ที่แน่ๆที่ข้าพเจ้าเดานะคะอันนี้เป็นเดานะคะว่าน่าจะมีมากกว่าเด็กคนนี้แน่นอนที่มีขนมปังติดไปด้วยนะคะแต่คำถามต่อไปคือทำไมเด็กคนนี้จึงเอาขนมปังมาให้พระเยซู ทำไมเด็กคนนี้จึงเอาขนมปังมาให้พระเยซูเมื่อเอามาพี่น้องแอนดรูคิดอย่างไรนะคะพระเยซูคิดอย่างไรหรือเราคิดอย่างไรกับสิ่งเล็กน้อยนี้มันจะเพียงพอหรือไม่นะคะแล้วทำไมคนอื่นๆนะคะถึงไม่ได้เอาสิ่งนี้มาให้แต่พระเยซูทำไมมีแค่เด็กเล็กๆคนเดียวอันนี้คือคำถามให้คิดนะคะพี่น้องคะเรามาดูต่อไปนะคะข้าพเจ้าจะเล่าบริบทสถานการณ์ในเวลานั้นก่อนเพื่อเราจะเข้าใจไปด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีคำอยู่5คำด้วยกันในสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็คือคำว่าหิว หิวห่วงนะคะหา ให้แล้วก็โอ้โหนะคะโอ้โหนะคะหิวใครคือคนหิวด้วยกันนะคะประการที่1นะคะคนที่หิวก็คือฝูงชนจำนวนมากที่เป็นหมื่นๆคนนะคะในยอห์นบทที่6ข้อ2บอกว่ามหาชนก็ตามพระองค์ไปเพราะว่าพวกเขาเห็นหมายสำคัญต่างๆที่พระองค์ทรงทำต่อบรรดาคนป่วย นะคะพี่น้องฝูงชนหิวอะไรคะในเวลานี้เขาหิวฝ่ายจิตวิญญาณค่ะเขาหิวกระหายอยากรู้จักพระเยซูอยากเห็นการอัศจรรย์ด้วยนะคะอยากจะฟังคำสอนว่าคนนี้เป็นใครทำไมสอนดีทำไมทำการอัศจรรย์ได้เขาหิวกระหายการรักษาโรคการอัศจรรย์การพระเยซูเป็นพระเมสสิยาจริงหรือเปล่าอันนี้คือเขาหิวเขากระหายนะคะแล้วเขาหิวกระหายอะไรอีกในยอห์นบทที่6ข้อ5บอกว่าพระเยซูก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนเป็นจำนวนมากและพระองค์ก็ตรัสกับฟิลิปว่าพวกเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ที่ไหนตอนนี้หิวอะไรคะหิวอาหารใช่ไหมคะเย็นแล้วค่ำแล้วเป็นเวลามื้อเย็นมื้อเย็นนี้คนยิวจะกินเยอะมากเลยนะคะก็หิวแล้วฝูงชนปรารถนาที่จะกินอาหารเพราะว่าหิวนะคะพี่น้องคะในบทเรียนตรงนี้ข้าพเจ้าก็มาคิดดูนะคะว่า เราปรารถนาจะกินอาหารในแต่ละวันเพื่อจะต่อชีวิตของเราไปเรื่อยๆอาหารจึงสำคัญมากเลยที่เราเห็นคุณค่าความสำคัญของอาหารแต่พระเยซูให้คุณค่ามากกว่านั้นพี่น้องอาหารในโลกนี้มีความสำคัญสันใดอาหารฝ่ายจิตวิญญาณก็มีความสำคัญที่จะต่อชีวิตของเราไปถึงชีวิตนิรันดร์นะคะพี่น้องพระเยซูกำลังพยายามเชื่อมอาหารที่เขากินอยู่นี้เข้าสู่อาหารที่ธำรงชีวิตนิรันดร์ก็คือการอัศจรรย์ที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นบทเรียนวันนี้ด้วยกันนะคะนี่คือประชาชนทรงหิวท่านหิวอะไรคะวันนี้หิวพระวจนะหิวฝ่ายวิญญาณหรือหิวฝ่ายร่างกายคะเอามาดูต่อไปอันที่สองนะคะห่วง ใครห่วงคะพระเยซูค่ะพระเยซูทรงห่วงใยประชากรของพระองค์นะคะในยอห์นบทที่6ข้อที่5บอกว่าพระเจ้าทอดพระเนตรก็คือมองเห็นฝูงชนนะคะแล้วพระองค์ก็ถามฟิลิปว่าเราจะซื้ออาหารเหล่านี้ เราจะซื้ออาหาร ได้ที่ไหนเพื่อจะเลี้ยงดูคนเหล่านี้พี่น้องแล้วก็ในมาระโกนะคะมาระโกบทที่6ข้อ34ถึง37พระเยซูก็ทอดพระเนตรดูมองเขาว่าเขาเหมือนฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงพระเยซูก็เริ่มต้นสั่งสอนเขาแล้วก็พอสอนไปจนค่ำเนี่ยพระองค์ก็รู้ว่านี่คือถิ่นทุรกันดารก็คือมันไม่มีอาหารเยอะถิ่นทุรกันดารจะมีอาหารได้อย่างไรนะคะเขาจะกินอาหารที่ไหนแล้วเขาคงหิวแล้วเย็นแล้วจะปล่อยเขากลับไปเตรียมอาหารก็คงไม่ทันพระเยซูก็เลยบอกสาวกว่าเราจะเลี้ยงดูเขาอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะจะเห็นสิ่งหนึ่งนะคะแล้วพระเยซูก็บอกว่าเลี้ยงดูเขาเถิดพี่น้องเห็นความห่วงเมื่อกี้หิวเลยอันนี้ห่วงใครห่วงพระเยซูห่วงห่วงว่าห่วง สองอย่างมัน วิญญาณเราว่าเราเป็นเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงก็สอนนะคะสอนสร้างสาวกแล้วก็ห่วงอะไรอีกก็คือห่วงร่างกายด้วยนะคะว่าเขาไม่ได้กินอาหารพระองค์ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นภาระพระองค์อยากดูแลคนจนถึงที่สุดพระองค์คิดแต่ว่าจะทำยังไงจะเอาอาหารที่ไหนมาเลี้ยงดูแล้วก็ทดสอบฟิลิปด้วยนะคะไปถามฟิลิปว่า เราจะเลี้ยงดูคนเหล่านี้ได้อย่างไรนี่พี่ใช้คำว่าทดสอบฟิลิปใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่สองคือห่วงนะคะสิ่งที่สามนะคะที่เราเห็นก็คือหาใครเป็นคนหาฟิลิปค่ะฟิลิปหานะคะฟิลิปหาอะไรนะคะในยอห์นบทที่6ข้อ5บอกว่าพระเยซูถามฟิลิปว่าเราจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้ได้ที่ไหนพี่น้องทำไมถึงถามฟิลิปเพราะว่าฟิลิปเนี่ยเป็นคนเบธไซดาเป็นคนที่นั่นฟิลิปรู้ไหมคะว่าแหล่งซื้ออาหารเนี่ยจะอยู่ตรงไหนเขารู้แก่ใจอยู่นะคะแล้วก็พระเยซูบอกว่าเพื่อจะทดสอบฟิลิปนะคะแล้วก็รู้ว่าจริงๆพระองค์รู้อยู่แล้วว่าพระองค์จะทำอย่างไรนะคะพี่น้องมาดูคำตอบของฟิลิปฟิลิปบอกว่า โอ้โหพระองค์คนเยอะขนาดนี้จะต้องใช้เงินขนาดไหนเนี่ยแล้วเขาก็คำนวณในหัวใหญ่เลยนะโอ้ต้อง200เหรียญเดนาริอัน200เหรียญเดนาริอันก็คือเท่ากับค่าแรง1ปีประมาณสัก 3-4 หมื่นเงี้ยนะคะโอ้ยแล้วถ้า 3-4 หมื่นนะจะเลี้ยงคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ยเขาก็กินกันแค่เศษเล็กเศษน้อยเองขนมปังก้อนเดียวเองมั้งพระองค์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอบแบบนี้เลยนะคะพี่น้องเห็นไหมคะฟิลิปหาอะไรฟิลิปหาเงิน <laughs> พี่น้องเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฟิลิปหาเงินจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูคนจะแบบหาเงินจากไหนแล้วเงินขนาดไหนจึงจะพอแล้วถ้ามีเงินแล้วอาหารจะพอไหมจะไปหาซื้ออาหารได้ที่ไหนเยอะขนาดนี้คิดเยอะมากเลยนะคะฟิลิปเนี่ยเขาก็มีลักษณะของประสบการณ์ของเขาใช่ไหมคะเขาคิดมาจากความคิดของเขาประสบการณ์ของเขาสายตาของเขาที่เขาเคยอยู่กับพระเยซูมาว่า เขาเคยเห็นการอัศจรรย์มากมายแต่เวลาเนี้ยเขาจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้นะคะเขานี่คือสิ่งที่หาเราเป็นแบบฟิลิปหรือเปล่าหาเงินคิดว่าจะดูแลคนยังไงจะทำยังไงคำนวณโอ้มีอะไรเยอะแยะในหัวไปหมดเลยเรามาดูประการที่4ให้ใครให้คะ นะคะนอกจากหิวฝูงชนหิวนะคะพระเยซูห่วงนะคะฟิลิปหาคนนี้ก็คือให้มีคนเดียวพี่น้องและเป็นเด็กเล็กๆด้วยที่เขาให้อะไรให้ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวน่ารักมากเลยนะคะในยอห์นบทที่6ข้อที่9ที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังอยู่5ก้อนกับปลา2ตัวนะคะแล้วก็ในลูกาบทที่9ข้อ13ก็บอกว่าพวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิดสาวกก็บอกว่าเราไม่มีอะไรมากมีแค่ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว นอกเสียจากจะไปหาซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดนี้พี่น้องดูด้วยกันนะคะว่านี่คือ เด็กคนหนึ่งที่เขามีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวอยู่นะคะเด็กคนนี้คงรู้ว่าพระเยซูต้องการอาหารเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเขาก็เอาอาหารที่เขามีแค่ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเนี่ยเอาไปให้แอนดรูนะคะเอาไปให้ผมมีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวพี่น้องคิดถึงแอนดรูสิคะว่าแอนดรูจะคิดยังไง แอนดรูคงแอบดูถูกเล็กๆนะ ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเนี่ยนะ เอามาให้ทำไมเนี่ยเอามาให้ทำไมคือดูถูกเลยอ่ะดูถูกสิ่งเล็กๆเนี่ยแล้วมันจะพออะไรกับแต่เขาก็รับไว้นะแต่เขาก็พูดเขาก็พูดออกไปบอกว่าอะไร แค่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากมายอย่างนี้พูดไปแล้วนะคะว่าคือแบบบูลลี่ไปแล้วนะคะว่าอุ๊ยจะพออะไรกับคนมากมายเช่นนี้แอนดรูคงรู้สึกดูถูก สิ่งเล็กน้อยที่เด็กคนนี้หยิบยื่นให้แก่เขาง่ายๆนะคะมองไม่เห็นคุณค่า ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวไม่มีค่าอะไรเลยมันไม่มีค่าอะไรเลยมันดูเล็กน้อยมากอย่างเงี้ยนะคะพี่น้อง แต่พี่น้องดูนะแต่พระเยซูมองเห็นอะไรในมือเล็กๆนั้นพระเยซูมองเห็นสมบัติล้ำค่าพี่น้องพระเยซูมองเห็นสมบัติล้ำค่าในมือเล็กๆนั้นจริงๆขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว คือสมบัติล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะพี่น้องดูเล็กน้อยมาก แต่พี่น้องคะสิ่งเล็กน้อยพระเยซูไม่เคยดูถูกค่ะ พระเยซูไม่เคยปฏิเสธสิ่งเล็กๆน้อยๆที่หยิบยื่นให้พระเยซูพระองค์รับมาด้วยใจขอบพระคุณ เอเมนไหมคะพี่น้องวันนี้นะคะพี่น้องเราอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะว่า เราเป็นคนเล็กน้อยเราจะทำสิ่งอะไรให้พระองค์ได้ของประทานเราก็เล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่เรามาดูด้วยกันนะคะว่าตรงนี้นะคะเราจะมาแยกย่อยประเด็นด้วยกันว่า สาวกมองเห็นอะไรพยาสาวกแกมองเห็นแต่ความจำกัดเช่นเด็กคนนี้เป็นเด็กนะความจำกัดด้านอายุเด็กอะคิดไม่ดีเท่าเราหรอกเนี่ยสมาชิกใหม่อะคิดไม่ดีเท่าเราหรอกเขาคิดได้แค่เนี้ยเนี่ยเขาแล้วเขาก็จะละเลยสิ่งที่เด็กพูดหรือละเลยสิ่งที่สมาชิกให้คำแนะนำมาเลยเขาก็จะละเลยหรือมองข้ามเพราะอาจจะคิดว่าเขามีประสบการณ์เยอะเขาเป็นผู้ใหญ่ พี่น้องหรือผู้ใหญ่อาจจะคิดว่าเด็กคนนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเขากำลังเจอปัญหาใหญ่อะไรเด็กไม่รู้เด็กไม่เข้าใจหรอกอุ้ยคนต้อง 5,000 คนแล้วจะแบบจะกินอาหารเนี่ยเขาไม่เข้าใจปัญหามันใหญ่ขนาดไหนอะไรมาทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยนี่ก็คือความคิดของแอนดรูนะคะว่าขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวมันจะตอบโจทย์ได้ยังไงมันจะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ระดับชาติอย่างนี้ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะว่าสิงโตเนี่ยเคยมองหนูว่าจะช่วยเขาได้ยังไงวันหนึ่งสิงโตถูกล่ามโซ่อยู่ถูกเชือกมัดอยู่นะคะมีหนูตัวเล็กๆนี่แหละมากัดเชือกเลยนิทานเด็กนะคะมากัดเชือกแล้วสิงโตก็สามารถหลุดไปได้ <laughs> เยอะนะคะอย่าดูถูกสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะว่าจะช่วยได้ขนาดไหนหรือน็อตตัวเล็กๆก็สามารถที่จะทำให้ ล้อของม้ารถรบเนี่ยเคลื่อนไปได้เพราะสิ่งเล็กๆเนี่ยสำคัญอย่าดูถูกนะคะความจำกัดด้านอายุนะคะหรือ2ความจำกัดด้านทรัพยากรนะคะแค่นี้จะพออะไร <laughs> แค่นี้จะพออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็โหมือเล็กๆนี่เองจะช่วยอะไรในการงานของพระองค์ได้นะคะเวลาก็จำกัดมืดแล้วจะไปหาอาหารได้ที่ไหนถิ่นทุรกันดารอีกจำกัดด้านแบบทรัพยากรต่างๆเนี่ยเงินก็มีไม่พอจะหาเงินได้จากไหนจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารหนูมีแต่ปัญหาเต็มหัวไปหมดเลยนะคะแต่เด็กคนนี้เขาไม่คิดอะไรเขาไม่คำนวณอะไร เขารู้แต่ว่าเขาวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะพี่น้องนะคะเขารู้แต่ว่า เขาเอาตรงมาอันนี้แหละมาให้พระเยซูเขารักพระเยซูเขาจะทำในสิ่งที่พระเยซูขอเอาก็ให้ไปนะคะเรามาดูประการที่5สุดท้ายโอ้โหเลยนะคะ นอกจากหิวนะหิวห่วงหาให้แล้วก็โอ้โหเลยนะคะก็คือเห็นสิ่งใหญ่ผ่านสิ่งเล็กๆที่เราได้ทำนะคะเอามาดูด้วยกันนะคะว่าโอ้โหอย่างไรนะคะก็คือว่าพระเยซูเห็น สมบัติล้ำค่าในมือเล็กๆคนนี้สมบัติล้ำค่านั้นคืออะไรประการที่หนึ่งสมบัติล้ำค่าในมือเล็กๆก็หนึ่งก็คือความใจกว้างความมีน้ำใจของเด็ก พี่น้องนี่คือสิ่งล้ำค่าในชีวิตของเราแม้เราไม่มีเงินมากแม้เราไม่มีบ้านใหญ่โตไม่มีของประทานยิ่งใหญ่ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรแต่ท่านมีสิ่งที่ล้ำค่ามากที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูมองเห็นก็คือความใจกว้างความมีน้ำใจไม่หวงสิ่งดีสิ่งใดไว้สำหรับตนนะคะแล้วเด็กคนนี้ก็มีความกล้าหาญมากเลยนะคะไม่สนใจแล้วเอาสิ่งเล็กเนี้ยยื่นให้พระเยซูเลยนะคะก็ยื่นให้พระเยซูคริสต์เจ้านะคะเอาเขามีทั้งหมดเขาให้ทั้งหมดถวายแด่พระเยซูพี่น้องนึกถึงหญิงม่ายใช่ไหมคะที่ ก็มีทั้งหมดก็ถวายให้พระเยซูเพราะเขามีหัวใจแบบพระเยซูค่ะพระเยซูห่วงคนว่าคนจะกินอะไรเด็กคนนี้เอาหัวใจนั้นมาอยู่ในหัวใจของเด็กเด็กก็ห่วงด้วยว่าคนมากมายผู้ใหญ่จะกินอะไรอย่างเงี้ยก็เอาสิ่งที่ตัวเองมีจริงๆเขาจะต้องเก็บไว้กินของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มอบถวายให้นะคะห่วงใยคนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เด็กมีคือใจที่กว้างขวางนี่คือสิ่งล้ำค่าที่พระเจ้ามองเห็นในเรานะคะสิ่งที่สองก็คือความวางใจพระเจ้าท่านมีไหมคะความวางใจพระเจ้าความเชื่อความวางใจพระเจ้าพี่น้องฟิลิปรู้ว่าเขาคิดว่าเงินคือคำตอบของทุกสิ่งแต่เด็กคนนี้คิดว่าพระเยซูคือคำตอบของปัญหาใหญ่ๆพี่น้องวันนี้เรามาหาคำตอบในปัญหาของเรามาหาพระเยซูด้วยกันสิคะเด็กคนนี้ไม่คิดอะไรเยอะเชื่อวางใจในพระเจ้าฟิลิปใช้สมองใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ความเป็นสาวกเก่าของเขาอะไรคิดเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยนะคะแต่พี่น้องพระเยซูมองเห็นสมบัติเล็กๆในชีวิตของเขาพี่น้องข้าพเจ้ามีตัวอย่างหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะมีครูคนหนึ่งเนี่ยวันปิดเทอมเขาก็ให้เด็กไปช่วยทำความสะอาดบ้านเด็กคนนี้ก็ไปเห็นปลาสวยๆสีแดงสีน้ำเงินในตู้นะคะครูก็ถามว่าเจ้าเด็กรู้ไหมว่าปลาเนี่ยราคาเท่าไหร่ปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเด็กก็บอกว่าผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยรู้ว่าปลาตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ครูก็เลยบอกว่าอ้าวไปถามคนข้างบ้านเจ้าสิว่าปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่เด็กก็ไปถามโอ้เนี่ยปลาตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ถือปลาน้อยๆเอาถ่ายรูปปลาไปให้ดูชวนเขาแบบน่าจะตัวละ150นะปลาสวยๆแบบนี้ต้องตัวละ150เด็กคนนี้ก็มาบอกครูครูก็บอกว่าอ่ะไปถามร้านขายปลาดูซิว่าร้านขายปลาเนี่ยเขาจะให้ปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่เด็กคนนี้ก็วิ่งไปอีกอู้กลับมาด้วยหน้าตาตื่นเต้นมากเลยบอกว่าอู้ครูเขาให้ราคาปลาตัวนี้ตัวต้อง 1,500 บาทแน่ตื่นเต้นมากเลยครูก็บอกว่ากลับไปอีกไปถามผู้เชี่ยวชาญปลาเลยว่าผู้เชี่ยวชาญปลาเนี่ยนะเขาจะให้ปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ปลาตัวนี้ชื่อปลามังกรนะคะสีสวยมากเลยนะคะตัวเล็กๆหน้าตาสวยสีสวยนะคะเขาก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญปลาปรากฏว่าผู้เชี่ยวชาญปลาก็บอกเขามาเขาว่าโอ้ยวิ่งหน้าตาตื่นตกใจมากเลยนะคะมาหาครูครู เขาให้ปลาตัวนี้มูลค่าต้อง 150,000 บาท นะคะปลามังกรนี่ราคาสูงสุด 400,000 เลยนะคะพี่น้องโอ้โหเด็กบอกเป็นไปได้ยังไงปลาตัวเล็กๆเนี่ยนะราคาต้อง 150,000 บาทพี่น้องเห็นอะไรจากตัวอย่างนี้ไหมคะปลาตัวเดียวกันแต่การมองต่างกันพี่น้องวันนี้ เราอยู่จุดใด เราอย่าไปสนใจว่าใครมองเราว่าอย่างไรมองเรามีค่าแค่150มองเรามีค่าแค่ 1,500 แต่ผู้เชี่ยวชาญหรือคนสร้างชีวิตของเรามองเรามีมูลค่าถึง 150,000 บาทพี่น้องวันนี้ ให้ท่านค้นหาสมบัติล้ำค่าในชีวิตของท่านที่เจอว่าท่านมีอะไรที่เป็นคุณลักษณะชีวิตมีความเชื่อมีความถ่อมใจมีใจคอกว้างขวางมีลักษณะแบบนี้นี่คือสมบัติล้ำค่าในชีวิตของท่านมีของประทานหรือมีเมล็ดพันธุ์ใดถ้าเรามองเห็นสมบัติล้ำค่าในชีวิตของตัวเราเราจะมองเห็นสมบัติล้ำค่าในชีวิตของคนอื่นถ้าเราเห็นว่าเรามีค่าเราจะมองเห็นคนอื่นมีค่าเราจะไม่เปรียบเทียบเรากับคนอื่นเราจะไม่ให้คำพูดของใครมาประเมินตัวเราแต่เราต้องรู้สถานะของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนที่พระเจ้ารักเราเป็นคนที่มีคุณค่าที่พระเจ้ามาตายไถ่บาปแทนเราเรามีค่ามากเรามีมูลค่ามากขนาดเท่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นมาตายไถ่บาปในชีวิตของเราท่านเป็นที่รักยิ่งของพระเจ้านี่คือสมบัติล้ำค่าที่ท่านต้องมองเห็นชีวิตของท่านอาเมนไหมคะแล้วถ้าเรามองเห็นตัวเองมีค่าเหมือนเด็กคนนี้ที่พระเจ้ามองเด็กเล็กๆคนนี้มีค่ามากเลยในบรรดาคนหมื่นคนเนี่ยนะคะเด็กเล็กๆคนนี้พระเจ้ามองเห็นสิ่งเล็กๆในมือของเขาที่หยิบยื่นให้กับพระเจ้าวันนี้ท่านมีอะไรในมือ ท่านมอบถวายแด่พระเจ้าสิคะพระเจ้าไม่เคยดูถูกท่านมีความอ่อนแอใดท่านเอามาให้พระเจ้าสิคะพระเจ้าไม่เคยดูถูกพระเจ้าจะสร้างใหม่พระเจ้าจะซ่อมใหม่ในชีวิตของท่านวันนี้เรารับใช้พระเจ้าด้วยสิ่งเล็กๆสิคะอย่าอายและกล้าหาญกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าทำและผู้ใหญ่ก็เปิดกว้างให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างในคริสตจักรแล้วท่านจะเห็นว่าคริสตจักรของท่านจะเคลื่อนออกไปจะเห็นสิ่งใหญ่เห็นมิติใหม่เพราะเด็กจะมีความเชื่อมีความคิดมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่ซุกซ่อนอยู่ในชีวิตของเขาวันนี้ให้เรากล้าเปิดใจยอมรับสิ่งเหล่านี้นะคะและเราก็จะเชื่อด้วยกันนะคะว่าพระเจ้าจะกระทำสิ่งใหญ่ผ่านการมองเห็นสิ่งล้ำค่าในชีวิตของเราให้เรามองคนอื่นว่าคนอื่นเขามีสิ่งดีอะไรพี่น้องเขามีสมบัติล้ำค่าอะไรที่พระเจ้าใส่ไว้แล้วก็ชมเขาในสิ่งนั้นใช้เขาในสิ่งนั้นเราจะไม่มองสิ่งที่ไม่ดีมีตัวอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเราทุกข์ใจเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้ในสิ่งที่เราไม่มีหรือเราไม่ได้เป็น เราก็เลยทุกข์ใจ และทุกข์มากเลยถ้าเราก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยพี่น้องคะวันนี้ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ให้เราเห็นสมบัติล้ำค่าในตัวเราไม่เปรียบเทียบกับใครพระเจ้ามองเห็นและยอมให้พระเจ้าใช้เอเมนไหมคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราทรงเลือกเราเราคือสมบัติล้ำค่าของพระองค์ให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองและมากกว่านั้นให้เราเห็นสิ่งดีงามในชีวิตของผู้คนเหมือนที่พระเยซูมองเห็น มือเล็กๆสิ่งเล็กๆที่เขาหยิบยื่นให้ที่เขากระทำสิ่งดีต่อคริสตจักรของเราว่าสิ่งนั้นคือสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งที่มีคุณค่าพระองค์เจ้าข้าไม่มีสิ่งเล็กน้อยใดเลยที่พระเจ้าจะดูถูกขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเอเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ